หลังจากที่เพจเยาวชนปลดแอกค่ะเขาโพสต์
ค่ะ
Facebook นะคะนัดหมายกันในวันนี้วันที่
อืม
21 ตุลาคม
ค่ะ
สำหรับข้อเรียกร้องจากประชาชนไม่ใช่การล้มล้าง แต่กลับเป็นทางออกที่จะทำให้ ประเทศไทยกลับมาสู่ระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
โดยสถานที่นัดหมายชุมนุมใหญ่แบบ Big Surprise นะคะยิ่งใหญ่เกรียงไกรไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะบรรยากาศบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะมีกลุ่มประชาชนทยอยเข้ามาในพื้นที่เพื่อร่วมชุมนุมมาตั้งแต่บ่าย 3 โมงเลยนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆจากนั้นค่ะกาดของผู้ชุมนุมที่สวมปลอกแขนสีเขียวก็นำกรวยจราจรปิดถนนฝั่งพหลโยธินค่ะแล้วก็กั้นพื้นที่จราจรโดยรอบผู้ชุมนุมก็ทยอยลงมานะคะบริเวณผิวการจราจรแล้วก็มีการแจกหมวกนิรภัยด้วยค่ะ
ค่ะ
ร่มแล้วก็หน้ากากกันแก๊สพร้อมกับประกาศเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลเราไปติดตามนะคะได้จากคุณกุลพัฒน์เพิ่มพูนค่ะซึ่งอยู่บริเวณการชุมนุมณตอนนี้ค่ะ คุณกุลพัฒน์คะ
ครับตอนนี้เป็นภาพของความวุ่นวายนะครับที่เกิดขึ้นบนถนนพญาไทนะครับซึ่ง จากที่เห็นอยู่นะครับขณะนี้ก็คือมีชายสองคนนะครับก็คือทนายมิ้นกับทนายนกเขาหรือว่านายนิติธรล้ำเหลือนะครับเป็นทนายของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับที่ เข้ามาขวางทางของผู้ชุมนุมนะครับโดยชูป้ายแล้วป้ายที่พิมพ์ไว้ว่า ละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ห้ามผ่านนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางผู้ชุมนุมเองก็พยายามให้กาดเนี่ยเข้ามาเคลียร์นะครับเข้ามาเคลียร์แล้วก็นำรั้วเหล็กเนี่ยออกไปนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมีรั้วเหล็กตั้งอยู่ข้างหน้าขณะที่ตัวของ สองทนายที่ออกมายื่นหนังสือออกมาขวางทางเนี่ยก็ยังพยายามที่จะแสดงจุดยืนไม่ให้ผู้ชุมนุมผ่านแต่ด้วยปริมาณของผู้ชุมนุมเนี่ยที่มากกว่านะครับก็เลยทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยสามารถที่จะฝ่าแนว เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผู้ชุมนุมได้ออกมาตั้งการ์ดแล้วนะครับเลยจุดที่สองทนายมายื่นหนังสือมาชูเพื่อที่จะไม่ให้ผ่านนะครับชูป้ายแสดงเจตจำนงไม่ให้ผ่านแต่ว่าตอนนี้ผู้ชุมนุมเลยแนวกั้นออกมาแล้วครับ กาดเอง ตอนนี้มีรถพยาบาลเข้ามานะครับ มีรถพยาบาลเข้ามา มานะครับจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยเดินหน้ามาบนถนนพญาไทเลยห้างเซ็นจูรี่แล้วก็ขณะนี้อยู่ใต้สะพานข้ามแยกถนนศรีอยุธยาครับ ตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการเดินตรงไปหรือว่าจะเลี้ยวขวาไปทางศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราขอขยับออกมาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากแล้วก็สัญญาณค่อนข้างมีปัญหานะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับอย่างที่บอกครับว่าผู้ชุมนุมจะเลือกเลี้ยวขวาไปทางถนนศรีอยุธยาหรือว่าจะเดินตรงไปทางพญาไท แต่ว่าถ้าเดินตรงไปทางพญาไทขนาดนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็เต็มไปด้วย รถยนต์นะครับที่วิ่งเข้ามา ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองเนี่ยนะครับตอนนี้มีรถ น่าจะมีรถ พยาบาลออกมา ย้ำนะครับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นเป็นกรณีของนายนิติธรล้ำเหลือนะครับเป็นทนายนะครับของ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นะครับที่ออกมาชูป้ายห้ามไม่ให้ คนที่ละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านทางนะครับแต่ว่าทางกาดเองก็ได้เข้ามาเคลียร์นะครับเปิดทางไปที่เรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันนะครับถ้าสังเกตว่าฝั่งขวามือจะเห็นว่ามีผู้ชุมนุม จำนวนหนึ่งเนี่ย เดินเท้ามาจากทางฝั่งของถนนศรีอยุธยานะครับ
มีการเปลี่ยนเส้นทางเดิน
แก้ไขข้อมูลนะครับเราอยู่ตรงแยกพญาไทนะครับแต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายไปคือศรีอยุธยา เหมือนผู้ชุมนุมจะตัดสินใจ เดินหน้าไปนะครับไม่เลี้ยวนะฮะ เหมือนจะมีการตัดสินใจเดินหน้าไปทางพญาไทต่อไป ตอนนี้มีการตั้งแนวกาดนะครับด้าน ตรงแยกพญาไทครับ ถอยไป การจราจรจะวุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นสี่แยกนะครับแล้วก็ ทางผู้ชุมนุมเองเนี่ย มีจำนวนปริมาณมากนะฮะ การพยายามจะเคลียร์รถที่ยังติดตกค้างอยู่ตรงบริเวณสี่แยกพญาไทนะครับ ตรงนี้ก็คือใต้รถไฟฟ้าสถานี BTS พญาไทเลย เดี๋ยวเรา พักรายงานตรงนี้ไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวต่อไปหรือเดินหน้าไปยังจุดไหนชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณคุณกุลพัฒน์เพิ่มพูนนะคะซึ่งติดตามสถานการณ์การชุมนุมอย่างใกล้ชิดเลยนะคะสำหรับกลุ่มราษฎร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโหเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเดี๋ยวจะติดต่อเข้ามาอีกนะคะ
ค่ะ